หลวงพ่อไปครั้งแรกเลยนะที่ว่าไปหลวงพ่อ หลวงพ่อไปบรรยายธรรมที่ ที่ ที่ ไอ ไอโรงแรมชาดาหลวงพ่อบรรยายได้พระธรรมเมตตามา ที่ไก่นะ ที่ว่าหลวงพ่อว่าต้องรู้ที่มาของพระเจ้าก่อนพระเจ้าเราเนี่ย ประสูติปีจอวันศุกร์เดือนหก ปีจอเป็นวันแห่งกรรมแต่ปีจอเป็นปีของคุณทองแดง เห็นไหมในหลวงให้ใส่เสื้อคุณทองแดงถึงสี่ปี ปรัชญาน่ะปรัชญาคุณทองแดงมีอยู่สองหนึ่งเขารู้สิ่งที่คนอื่นไม่รู้ สามารถพิสูจน์ยาบ้าได้สามารถจับลูกระเบิดได้มันไปไปพิสูจน์ สองก็มีความกตัญญูต่อเจ้าของ เห็นไหมมีความกตัญญูต่อเจ้าของถ้าในหลวงที่บอกอ่ะถ้าคนเรากตัญญูสี่ลูกกตัญญูพ่อแม่พ่อแม่มีความสุข นะ ข้าราชการกตัญญูเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ก็มีความสุข เป็นนายกรัฐมนตรีกตัญญูต่อชาติบ้านเมืองบ้านเมืองก็มีความสุข ไม่จริงไม่โกงไม่อะไร สุดท้าย มีความกตัญญูต่อแผ่นดินที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทำมานะดูที่ว่าหลวงพ่อจับประเด็นเลย สี่ขาทองแดงสี่ขาเจ้าชายที่ถักไม่ใช่รู้ว่าก่อนสี่ขาหนักไปด้วยความโลภความโกรธความหลง ใช่ไหม สี่ขาแต่เขารู้สิ่งที่ไม่รู้วันศุกร์เป็นวันแห่งกรรมเจ้าชายที่สัตว์สร้างกรรมดีมาครบหกอย่างตาดีหูดีจมูกดีปากดีกายดี ไม่เป็นคนหูหนวกตาบอดบ้าใบ้ ในหลวงจึงไม่พระราชทานเพลิงศพใครในวันศุกร์เพราะวันที่เจ้าชายที่สัตว์ประสูติ เห็นไหมเดินตามรอยบาท พระเจ้าสุโธทนะพระเจ้าพิมพิสารพ่อขุนรามคำแหง เดือนหกปีหนึ่งมีอยู่สิบสองเดือนท่านเกิดในระหว่างกลางปีของโลกโลกคืออะไรโลกคือหมู่สัตว์หมู่สัตว์โลกสัตว์โลกเป็นประจำกรรมทรงผมคือความยุติธรรม ไม่มีทรงอย่างโยมกระต้อยทรงนู่นทรงนี่เห็นไหมทรงทรง ทรงเสมอต้นเสมอปลาย เนี่ยไปกลางให้เนี่ยไปกลางให้ไงไปกลางเนี่ยทำบุญเนี่ยมาทำบุญเนี่ยไปกลางให้ เห็นไหม แต่งงานอายุสิบหกทำไมแต่งงานอายุสิบหกหนึ่งในหกคือความสัมผัสระดับปีฝ่า ไอ้ตัวนี้ละตัวกันตัวแก้กันก็ตอบว่าเทศชอดมีลูกมีเมียมาหรือยัง เห็นไหม เห็นไหม ตัวกันน่ะตัวแก้ไปแก้ไง ไม่แก้วางนะนะคนมีลูกรักลูกที่ไหนสามีรักกันแค่ไหนรู้หมดท่านหมดไป นะเห็นไหมท่านรู้หมดแล้ว สามีคนทำไงปัญญาทำยังไงไหม ท่านเคยมางั้นนางที่จะมาไปตอบว่าท่านหรือเช่นเช่นชอบก็ชอบเทศชอบแต่ลูกในท้องใครเป็นคนรับผิดชอบ
อาจารย์กินจ้า
เห็นไหม เห็นไหมท่านก็บอกว่าไงรู้เปล่า น้องหญิงจะท้องหรือไม่ท้องเราสองคนรู้กันนะ ไอ้พระไอ้พระไอ้พระที่ เออพระที่เป็นพระอรหันต์เขารู้ดิใช่ไหมพระไม่เป็นพระอรหันต์ก็ไม่รู้ดิ ใช่ไหมไอ้ผู้หญิงไหนมาประจานในเรื่องในมุ้งมาคุยกันได้ละใช่ไหมเออไอ้พระเจ้าที่เก่งกันโอ้โห หลวงพ่อหลวงพ่อโอ้โหพระเจ้ากันหมดเลย
นี่แหละธรรมะภาษาชาวบ้านธรรมะกอไก่ฟังรู้เรื่องง่ายเข้าใจง่าย
แม่ เอ๊ะ เอ๊ะ ดูดีๆนะดูนะเนี่ยทำไมถึงว่าไปอยู่ดงคัจริมหาบุรุษของเรา เห็นไหม ไปหลวงพ่อ สันนิษฐานว่ากลับอยู่ตรงที่ชดินสามพี่น้องข้ามแม่น้ำ ไปใครไปในฐานะไปใครไปกับมาคณะกะ ใช่ไหมมาก็คือทางโลกทิ้งเสียที่มันยุ่งด้วยกามด้วยเกียรติด้วยโกด้วยกูใช่ไหม นะฉันนะเป็นใหญ่นะฉันนะคนโบราณเขาพูดฉันฉันเลยมาฉันนะในฐานะอ่ะเป็นใหญ่นะ ข้ามแม่น้ำมาก็คือทำใจข้ามไปแล้วเขาอยู่ดงคัจริหกปี เห็นป่ะหกปีเนี่ยมหาบุรุษนะยังไม่เป็นพระเจ้านะ ไปขึ้นไปบนเขามันไปอยู่ในถ้ำในน้อยเห็นไหม เห็นไหม หลวงพ่อยังบอกว่าไปอยู่ในถ้ำปั๊บไม่มีใครบรรยายหลวงพ่อหรอกพวกไอ้ทัวร์มันก็จะทำเอาแต่เอาเวลาทองแต่มันไม่รู้ตกอย่างเรา นะการเดินตามมหาบุรุษต้องมีความอดทนนะเหยียบหินขึ้นไปจะเหยียบหินเหยียบหินขึ้นไปเลยหินต้องแข็งแค่ไหน ขอทานก็มากเออเออเห็นไหมพอไปปั๊บปีแรกไปศึกษาเรื่องตา ตากระทบรูปสวยหรือไม่สวย จนศึกษาด้วยเป็นหลักไอ้จังทุกขังอนัตตาปีสองรู้เรื่องหู กระทบเสียงเสียงไพเราะเสียงนินทาเที่ยงไม่เที่ยงเป็นหลักไอ้จังทุกขังอนัตตา
สาม
ปีสามเรื่องกลิ่นกระทบจมูก นะ
ฐานะ
โอ้โห รู้ไอ้ไอ้หอมหรือเหม็นเที่ยงไม่เที่ยงเป็นหลักไอ้จังทุกขังอนัตตา ปีสี่
รักษา
นะ
รถ
รสเนี่ยลิ้นเนี่ย
รถลิ้นนะ
อร่อยหรือไม่อร่อยเที่ยงไม่เที่ยงเป็นหลักจังทุกขังอนัตตาปีห้าที่ท่านว่าที่มาที่เทศมาชา
กาย กาย กายะ
ที่บอกว่าโอ
กายะ
้ ยท่านทรงทรมานกาย
กายะ
ไม่ทรมานหรอกก็ท่านอยู่ในเวียงในวังกะโหลกนี่นอนอยู่กองหินดูว่างดิมันจะอยู่ได้ไหมใช่ไหม
อ่า กายะอ่า
อยู่มาปั๊บเห็นไหม ไม่เที่ยงเป็นอะไรจำทุกไหวตา
กายะอ่าปัตวีเตโชวายโย
เห็นไหม
อ่า
ปีหกมาเป็นเวียนกันติด
มโน
ปีห้า ไปเลย ปีห้าปัญจวัคคีย์ทั้งห้าหนีซ้อนทับปั้วเลยหลวงพ่อจับเลย ท่านเข้าใจเรื่องขันธ์ห้าหมดแล้วมหาบุรุษ ธาตุทั้งสี่ขันธ์ทั้งห้าเป็นหลักไอ้จังทุกขังอนัตตาแล้วรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เห็นไหม เห็นไหมเราเป็นหลักอนิจจังทุกขังอนัตตาใช่ไหมเออพอมาปั๊บ พอไปเพียรทำจิตเพราะว่า จิตมันเหมือนไก่ ไก่เนี่ยมันเหมือนลิง พอหลวงพ่อบรรยายไปลิงก็โดดพรวดลงมาโอ้หลวงพ่อไม่ได้หารไม่ได้หารนะก็ลิงมีจริงอ่ะใช่ไหมไม่ใช่โกหกอ่ะ ใจเราเหมือนลิงนะว่างี้นะแหมโดดลงมาป้อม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 ไอ้ลิงมีทุกพ่อใจเหมือนลิงจริงๆด้วยหลวงพ่อเนี่ย
ล่วงมาทันที
เห็นไหม โยมกลับดีๆนะ หลังจากวันว่าปีห้า หนีไปแล้ว ยังเหลือเปรียบเหมือนว่า ชาติสี่ ขันธ์ห้าหรือเหลือ